ขอไฟมาแล้วทำไมไม่รู้ว่า
และหลังจากที่เราเก็บผักกูดมาแล้วก็ เอามาแช่น้ำ รอ รอแพ็ค แพ็คเป็น ของฝากให้ลูกค้าที่มารับ ต้นพันธุ์แล้วก็รอส่งแม่ค้าใช่ไหมพี่
ใช่จ้ะ
อันนี้คือยอดที่เก็บมาเมื่อกี้นะครับ อวบอวบอึมอึม
เราก็จะเตรียม
ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ถ่ายข้างหน้าข้างหน้ามันย้อนแสง
<laughs> ได้ เราก็จะเตรียม
ก็อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ก็คือใบตองเอาไว้สำหรับห่อเนาะแล้วก็เชือกโอ้ทุกอย่างออร์แกนิกหมดเนาะ
ใช่ แล้วก็
อันนี้ อันนี้พี่พี่ตัดประมาณไหนพี่
ขึ้นมา ก็ดู แหมมันจะสักเท่าไหร่เนาะอันนี้
พอสวยงามเนาะ
ใช่ อันนี้ขออนุญาตเอา
อันนี้พี่พี่พี่ต้องคัดไอ้ไว้ส่งเกาหลีด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยว โอ้ยจะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ยถ่าย
เห็นไหม
ถ่ายย้อนแสงเนี่ย น่าจะได้อยู่
หรือจะย้าย
นี่นะครับไอ้อันนี้ส่งเกาหลีเหรอ
ใช่
ต้องเอายอดเท่ากันประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
โอ้
อย่างนี้เราก็จะมา
คือคนคนที่เขาจะเอาไปทดลองทำส่งเกาหลีนี่เขาเขาเอาเยอะไหมพี่
ก็เขาจะสั่ง หกโล
อ๋อ
หกโลก่อน
หกกิโล
ลองทดลองดูก่อนไง
อ๋อทดลองดูก่อน
อันนี้คือคือคือเขาทดลองเพราะเขาเพิ่งมาเจอสวนของเรา
อ๋อเพิ่งมาเจอ
ใช่เขาก็เลย
ทำไมเขา
ขอเอาไปทดลองก่อน
ทำไมเขาไม่อยากเจอสวนผักกูดทำไมไม่ไปดูช่องก้านกล้วย
<laughs>
จะเอากี่สวน <laughs> อันนี้พี่ใส่ ไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี้ยที่ห่อไป
หนึ่งหนึ่งแพ็คน่ะเหรอ
หนึ่งแพ็คกี่
ดูตาม ดูประมาณเลยอ่ะเรา
น้ำน้ำ ชั่งน้ำหนักไหม
ไม่ไม่ได้ชั่งหรอกเพราะว่าจริงๆพอพอทำเรียบร้อยแล้วอ่ะจะอยู่ที่ประมาณหก
ทำอ๋อ
หกเจ็ดขีด
หกเจ็ดขีด
ประมาณนั้น
อะไรเอ่ยโอ้ดีที่มดมันไม่กัด ถ้าเป็นมดคันไฟครับสงสัยเราจะไม่ได้ถ่ายมุมนี้แน่นอนเลย เราเก็บมาต้องตัดแต่งให้เสมอกันก่อนนะครับ
ใช่
นี่ครับพอเราจุ่มน้ำยอดเขาก็จะ ดูสดอยู่อย่างนี้นะครับ
ก็ต้องให้บ้างให้ยอดด้วย จะอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้
อืม
คอยดูนะครับแพ็กเกจจิ้งจะสวยงามขนาดไหนไม่ได้จบจบแค่ห่อใบตองนะครับ
ปึ๊บ เนาะ แตกไม่เป็นไรธรรมชาติ
ถ้าถ้าขายแพ็คประมาณนี้กี่บาทพี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ส่งห้าสิบ
ครับ
เขาก็จะไป
แบ่งขาย
แล้วแต่ราคาพื้นที่ของที่เขาจะขายได้อะ
ครับ ทุกวันนี้เดินตลาดนัดไม่มีตลาดนัดไหนที่จะไม่มีวางผักกูดวางขาย แต่ถ้าถามเขาว่าเก็บมาจากไหนอ่ะ เขาไม่บอกหรอก
อย่างนี้ นายแม่ขอถุง แล้วก็สติกเกอร์สวนเราหน่อย
ขอถุงแล้ว
ถุงที่ใส่ น่ะ
แล้วก็นำบัตรสติกเกอร์
เอ่อสิบสองอ่ะ ถุงใสสิบสอง เห็นนะ อันไหนอะหนูไม่รู้อ่ะ เอาถุงใสไง
ถุงใส
ถุงใสที่เคยให้ ให้ตัดอีตรงนั้นไง
หยิบมาหมดเลยหนึ่งตะกร้านั่นนะ
เบอร์สิบสองอ่ะใช่ไหม เออนั่นแหละ
อันนี้พี่ต้องไปเก็บมาคัดไว้อีกไหมเนี่ยหกกิโล
คือเมื่อวานเนี่ยเราเก็บใส่ตู้ไว้แล้วไอ้ผักพวกเนี้ยถ้าใส่ตู้เย็นอ่ะ มันก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์นั่นแหละ
เคยเคยเอาไปใส่อยู่ครับห่อถุงด้วย
อืมอยู่สดเหมือนเดิมนะแต่ว่าตรงก้านตรงปลายก้านอ่ะมันจะมีสีน้ำตาลหน่อย
ห่อถุงอยู่สด ครับ
เออเป็นเป็นธรรมดาของมันแหละ
ต้องแช่ ต้องแช่น้ำแล้วห่อถุงใช่ไหม
ใช่ใช่ก็อย่างเงี้ยพอเราโดนน้ำปุ๊บห่อ แต่ถ้าลูกค้าไปกินเองอ่ะส่วนมากมันไม่ได้อยู่ถึงเจ็ดวันอะไรอย่างนั้นหรอก
หมดก่อน <laughs> แป๊บเดียวได้มัน ตั้งเยอะอีก ก็เก็บประมาณนี้ทุกวันเลยเหรอพี่
หมายถึง
เยอะเยอะกว่านี้ เดี๋ยวถ้าพี่นันเก็บเสร็จเราก็จะไปลุยสวนต่อนะ ลุยสวนเก็บ คัดยอดไว้ให้ลูกค้าที่ว่าจะไปทดลองทำอาหารเกาหลี ถ้าเขาทำเสร็จก็คือการต่อยอด การันตีการต่อยอด
ใช่
สินค้าจากสวนพี่นันอีก
สติ๊กเกอร์มาด้วยนะ
<laughs> อุ้ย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 ลืมถ่าย <laughs> แล้วพอห่อใบตองเสร็จเราก็จะใส่ใส่ถุงประมาณนี้
จ้ะ
เพื่อความสวยงามความเรียบร้อยแล้วก็จะมี
ฮะ อยู่ในตะกร้าแถวนั้นไง ในตะกร้าแดงนั่นแหละ
อุ๊ยอืม
ถุงสีเขียว เออ
อยู่ในน้ำแช่น้ำยอดอย่างนี้ก็ ดูสวยเนาะ
ใช่
มันน่าจะหวานเนาะ <laughs>
บางคนเขาเอาไปกินสดเลยนะ
ครับ กรอบ แล้วก็จะแปะ เบอร์โทรและก็ โลโก้ของร้านเนาะ
ใช่
พี่หันมาโชว์หน่อยพี่โลโก้เสร็จยัง
สวย แป๊บ
เสร็จยังยังไม่เสร็จ
อืม
คนถ่ายใจร้อนมากครับอย่างนี้
<laughs>
<laughs> ทางทางนี้เคยดูมาแล้วนะ นี่นะครับสวนผักกูดออร์แกนิก ออร์แกนิก
แป๊บ
ช่างใหญ่ใบช่างใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปึ๊บอืม
นี่นะครับ
อ่า
ห้าสิบบาท packaging ขนาดนี้ก็ไม่แพงนะครับดูเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าเทียบกับคุณภาพและ ความปลอดสารอ่ะมันจะย้อนไหมอ่ะเอาแบบนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร packaging ก็คือ สามารถ ที่ว่าจะช่วยเพิ่มเพิ่มมูลค่าในสินค้าได้นะ อันนี้พี่พี่ห่อกี่ถุง พี่ไม่ลองห่อแบบนี้ไปวางขายตลาดบ้างไงพี่หรือ
โอ้มันมันมันไม่พอหรอกอืม
หรือมันไม่ต้องถึงตลาด มันไม่พอ
นอกจากลูกค้าสั่งที่จะเอาไปฝากไปอะไรเงี้ยเขาสั่งแต่ว่าเรา เรามันไม่พอขายอยู่แล้ว ก็มีทาง ทางไอ้ อำเภอเขาก็มีแบบไปขายสินค้าวัน ที่เขามีประชุมอะไรกันเนี่ย ที่อำเภอเขาจะมีให้สินค้าเกษตรไปวางขาย
พี่เอาไปขายไหม
ไม่
ไม่ได้ไปมีแต่คนสั่งไป
อืม เขาจะให้เราไปขายนะเขาอยากให้แบบว่าเหมือนแบบผักปลอดสารอะไรอะไรเงี้ยเอาไปขายอะแต่คือว่า
อืม
มันเต็มไงมันแม่ค้ามันเต็มด้วย
เราไม่ต้องไปถึงนั้นก็ไม่ขามาหานี่แล้วใช่ไหม
อืมใช่
ขายอยู่ฝั่งนี้ก่อน
ใช่ อืม
อืมผักกูดหน้าฝนมันก็สวยอย่างนี้นะ
เป็นธรรมชาติถึงบอกว่าเออจะ เอาแต่ในป่าในเขา เราก็เลียนแบบได้เออ
มันไม่มีแล้วในป่าในเขา
เลียนแบบธรรมชาติได้
ตอนนี้
นี่ไม่สวยเลย
ถุงที่สองก็
ใบนี้ไม่สวย
ตัดไหม
อืมใช่
<laughs> ตัดไหมตัดไหม
ไม่สวยเลย คือแบบอยากใส่เยอะแต่ใบเล็ก
เอาอันนี้ไปก่อน เนาะ ใบประมาณนี้หนึ่งก้าน
อยาก เออ อยากใส่เยอะแต่ใบเล็ก
พี่ไอ้ก้านก้านกล้วยเนี่ย ฉีกครึ่งหนึ่งไม่ได้พี่
นี่ไงฉีกครึ่งอันเนี้ยแต่อันนั้นน่ะมันสุกไปหน่อย
อ๋อ เอาเอาเชือกอันนี้ก็ได้พี่เอามาแช่น้ำให้มันเหนียวเหนียวหน่อย
คือเรื่องของเรื่อง ใช่
ไอ้ต้นนั้นยก
ปึ๊บปึ๊บ
แพคเกจจิ้งยกเว้นจากถุงพลาสติกที่ใช้ห่อแล้วก็นอกนั้นก็เป็นของในสวนทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบตอง แล้วก็เชือกที่ใช้ปลูกก็เป็น เชือกที่มาจากต้นกล้วยนะครับ ถ้าพี่นันทำอะไรแทนถุงพลาสติกได้ก็คงจะทำนะ
ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยแค่เนี้ยแล้วก็ใส่ถุง
ใส่ถุงใช่ไหมครับ
แค่นั้น
เอาเอาเอามาอันเดียวเหรอเมื่อกี้ถุง
ลูกชายอะเนาะ ผู้ชายเนี่ยนะ
ซื้อวอประมาณผมเลยถ้าเขาใครใช้ให้ผมไปซื้อ ซื้อส้มตำเนี่ยถ้าไม่บอกว่าไก่ย่างด้วยไม่ได้ไก่ย่างนะ
ก็จะกินส้มตำอ่ะนะ
ได้ ได้กินแต่ส้มตำบอกก็บอกส้มตำอ่ะ คนซื่ออะ <laughs>
อันนี้ใหญ่ไป ไม่เป็นไรครับเอาถุงให้แม่อีก
พอดีแล้ว สองอันเลยเอาไว้เลย สองอันหรือสามอันนะพี่ใบตองพอไหม
พอ
อ๋อห่อสามห่อสามอันนี้ก่อน สามแพ็คก่อน
ใช่ ให้ลูกค้า
เตรียมเตรียมเราให้ลูกค้ามารับต้นเนาะ
ใช่แล้ว
วันนี้การแพ็คก็ดูยาวๆไปนะครับ ก้านกล้วย channel ทำคลิปสไตล์ท่องเที่ยวสวนเกษตร การทำเกษตรนะครับติดตามได้ อยากได้ความรู้เดี๋ยวให้เบอร์โทรโทรถามอยู่ของสวน โทรถามผมผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้ทำ
ดูซะรู้แล้วนะไปซะรู้แล้ว
<laughs> หนูหนู ไปเยอะ
กี่สวนไปเยอะกว่าคนเจ้าของสวนอีกเพราะเจ้าของสวนก็อยู่แต่สวนตัวเองไงไม่ได้ไปดูชาวบ้านเขา
ไปเยอะ อาทิตย์หน้าถ้าไม่ง่วงนอนนอนมากเจอกันที่ระยองนะครับพี่น้อง แต่ไปไกลอะถ้าออกสายก็ไม่ทันตอนเขาเก็บอยากไปดูตอนเขาเก็บ เพราะความเพลิดเพลินมันอยู่ตรงนั้นแหละ ไอตอนที่เก็บนั่นแหละ <laughs> งั้น เราต้องถ่ายไอ้ตอนที่เขาเก็บให้มันดูเพลิดเพลินด้วยแล้วก็งั้นถึงจะได้ขึ้นชื่อว่าท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ช่องผม
ถ้าถ้าอยากมาเก็บเองลูกค้ามีนะอยากมาซื้อต้นแล้วอยากลองเก็บเองก็ให้เก็บ
เก็บเอง ผมว่ารอรอให้ให้พี่เขาเก็บเองนะ
แต่บอกว่า แต่บอกเขาอยู่ว่าต้องต้องมาเช้าหน่อยนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเก็บตอน สายมันก็ไม่สวยเนาะ
ครับ แล้วก็แปะโลโก้ร้านนะครับ
Thank you อืม นี่แหละ นี่แหละ อันนี้ก็เหลืออีกหนึ่งอันแค่นั้น พอจ้า
ก่อน
อืม สาธิตให้ดูอ่ะ
ตอนเย็นๆเขามาเอาอีกค่อยห่ออีก
ใช่ อันนั้นเขาไม่ต้องห่อ
อ๋อเอาไปเลย
เรียกไปเลยใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยหากินยากนะ
แค่มันใหญ่
ลูกค้ากินยากใช่ บอกว่าอยากได้ก้านใหญ่ๆได้น้ำหนัก แต่ว่ายาก
ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่แบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปกินเขาจะเด็ดเอาแค่เนี้ย
อืมถึงว่าแต่ซึ่งแถวนี้มันก็อ่อนหมดนะกินได้หมด
เห็นเขาเนี่ย ครับ
อันนี้มันจะสไตล์เป็นพวก ยำกับผัดน้ำมันหอยแต่ถ้าที่อันเนี้ยคือไปไอของเกาหลีได้
ครับ
เพราะว่าเขาจะทำให้
ให้มันแห้งก่อนเนาะ
จะทำให้แห้ง
อ๋อ
แห้งก่อนด้วย มันก็จะยังเป็นไซส์อยู่ไง
ครับ เดี๋ยวลองไป search หาดูผักกุ้นผักบุดโอ้ยถามผักบุด <laughs> ผักกูดเกาหลี
มีชื่อนะ มีชื่ออะไรเขาพูดจำไม่ได้อะนะ
ชื่อชื่อ ชื่ออะไรพี่
เออยังอะไรนะนาย ผักกูดเกาหลีภาษาไทยว่าไงนะลูก ผักกูดเกาหลีอ่ะ
ไอ้ที่เกาหลีเขาเอาไปทำอาหารอะไรนั่นนะ
ชื่อผักกูดเลยอะลูก search ดิ
อุ้ยเสียดายต้นกล้วยไม่น่าตายหมดเลย
เกาหลีผักกูดเกาหลีอย่างนี้
หน้าแล้งปีนี้เตรียมรับมือไว้สบายเลยใช่ไหมพี่
สบายสบาย
สบายแล้ว
เราเราเรามีประสบการณ์ละ
คราวนี้ผมจะมาตอนไหนก็ได้พี่พี่นันไม่แบนผมแล้ว
ใช่ใช่
แบนผมตลอดเลยอ่ะ
<laughs> เห็นแล้วโอ้ยอย่าถ่ายเลยเราเองเรายังไม่ถ่ายเลย
บอกว่าบอกจะมา
กลัวลูกค้าใจเสียไม่ใช่อะไรหรอก
บอกว่าจะมาช่วยโละ โละหญ้าออก
กลัวลูกค้าเห็นแล้วแบบว้าย
ถ้าบอกจะให้โละหญ้าออกจะได้เตรียมขาตั้งกล้องมาตั้งกล้องแล้วก็ถางหญ้าไปเลย
อย่าปลูกเลย อืม
<laughs>
เมื่อไหร่ล่ะ ยังมีอยู่เยอะนะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนที่ให้คนเข้ามาตัดนี่เขาเฉพาะข้าง
ยังมีอยู่เยอะ
ข้างคลอง
อ๋อตัดข้างคลอง
ไหนๆมัน มีน้ำมีอะไรมาเสียงน้ำตกมันธรรมชาติดี ก็เลยแบบว่าอยากให้มัน
ไอ้อันนี้เป็นเป็นฝายเลยครับที่ว่าเสียงดัง
มันยังไม่ทันเป็นฝายหรอกมันเป็นไอ้นี่ธรรมดาเนี่ยแหละ
ถ้าถ้าเป็นฝาย
แต่เดี๋ยวเขาจะทำเป็นฝาย
ทำเป็นฝายสวนที่ก็น่าจะมีน้ำใช้ช่วงหน้าแล้งไปอีก อ๋อที่น้ำมันแห้งตอนนั้นไม่ได้ทำฝายมันเลยไม่พอใช่ไหม
ใช่ มันแห้งกันหมดอ่ะ
อืม
นายเจอไหมว่าอะไรลูก
ทำฝายสูงๆหน่อยเนาะเวลาน้ำมันมาล้นถ้าเป็นฝายน้ำล้นอย่างเงี้ย เวลามันเยอะก็ให้มันล้นออกไป
ผักกูดภาษาเกาหลี เราต้องว่างี้
นะลูกค้าโทรมาแล้วพี่ มารับได้เลยครับ
ยังไม่ได้เอา ขึ้นจากน้ำด้วย อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
จ้า